ครับขออนุญาตจับโจรข้อหนึ่งขออนุญาตจับโจรข้อหนึ่งครับ โตเข้าไปเส้นทางขนานกันน้องๆเนาะมันเป็นหน้าที่นะจวดครับพี่น้องจวดอย่างเดียวเด้อจวด มายัง เมื่อกี้เขาส่งไลน์มาแล้ว
เดี๋ยวมาหลัง เดี๋ยวมาหลัง
โอ้ชัดเจน <laughs> ไป ครับขออนุญาตจับโจรข้อหนึ่งขออนุญาตจับโจรข้อหนึ่งครับ เออ ซื้อเลยซื้อลงรถลงรถลงรถ ว่างว่าง ซื้อหยังซื้อหยัง
ใช่นะนี่หมายจับนะ
หมายจับเด้อ
ครับนี่ลูกตัวเองใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยว นะใช่เนาะไม่เคยถูกจับมาก่อนนะ นี่เป็นก็ หมายศาลจากศาลจังหวัดอุบลราชธานีนะ
กระเป๋าบ่
หานำเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะโอ้อันเป็นสื่อลามกอนาจารนะโอเคถูกต้องนะยอมรับนะ โอเคนะครับ
โอเค
ครับ ใส่กุญแจมือตามระเบียบก่อนครับ
ครับ ไปตำรวจเด้อ
ซื้อว่าตั้งไหนตัว
แสดงหมายเลยเด้อไอแสดงหมายจับเลยเด้อเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับ
ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่ง
มีบัตรป่ะ มีบัตรป่ะ บัตรประชาชนยืนนำ
คนล็อกไงนะ
เดี๋ยวขอบัตรประชาชน
เอาบัตรเอาบัตรพี่เบิ่งบัตรเลยครับเปิด
เอาได้ครับ โอเค
โอเค
นาย เนาะครับถือไปนั่น
บุคคลตามหมายจับเนาะ ลงมานั่งยืนมายืนดีเนาะยืนดีแล้วไอ้ ไอ้บ่ได้บังคับอย่างเด้อ ปฏิบัติด้วยความละมุนละม่อมเด้อน้องเด้อ
บัตรอยู่ในกระเป๋าด้วยน้องเด้อครับ เดี๋ยวให้ขึ้น
จักปีเป็น
เพิ่มเสียงเลย วันที่17 เมษายนนี่จะครบ
3
มียังติดตรงไหนเอาอยู่ในกระเป๋า ขอเบิ่งด้วยครับเอาละครับ
โอเคไปเอาเข้าสู่ที่ตั้งไปเดี๋ยวเข้าสู่โรงพักเชิญเขาม่วง30
เสือว่าเสือมาปิดมันไปเนี่ย ไปปิดมือกันเนี่ย
โอเคคนแล้วบ่มีหยังเด้อ
มีถือมียังอีกแน่นี่
มีหยังครับ
ตั้มเบอร์ตั้มมายังศูนย์ยัง
086
โทรศัพท์โทรออกไหนบ่น้อง
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวนะ
086
0
ไปพี่เดี๋ยวผมส่งให้เด้อพี่
ไป ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะผมเห็นงานอยู่ ก็ปิดเกมอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือผู้ต้องหาตัวจริงเอาว่าสู้พี่น้องเขาฟังเนี่ยว่ามึงพฤติเหตุจังไหนเขา เนี่ยครับก็คือมือถือของเขานะครับคลิปอะไรต่างๆหลักฐานครับตำรวจไทยไม่อย่างผมทีมผมไม่มีการจับแพะนะครับเพื่อความผาสุกของประชาชนนี่ คลิปโป๊เปลือยของเหยื่อซึ่งผมไม่พูดไม่กล่าวชื่อของ Facebook ของเหยื่อนะครับ อยู่ในมือถือของเขาในแชทข้อความต่างๆที่ส่งไปทั่วประจานและข่มขู่ชาวบ้านต่างๆนะครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับโอเคนะเอาว่าเบิ้งพอจะ เวลาส่งไปนี่เขามาสำเร็จของใครเจ้าของบ่
เป็นบางครั้งครับ
ฮะ
เป็นบางครั้งครับ
หมายถึงเอาเป็นบางครั้งเขามาเปิดเบิ้งเพื่อสำเร็จความใคร่
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ตัวจริงเนาะ
ครับ
รับสารภาพเนาะ
ครับ
ก็คือตัวจริงรับสารภาพ
ครับ
เป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับก็ นะครับเดี๋ยวเพื่อยืนยันนะครับหลักฐานชัดเจนอะไรทุกอย่างชัดเจนเราจับกุมตามหมายจับนะครับเป็นหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานีพอจับกุมตัวได้ก็พบหลักฐานในตัวก็พบนะครับหลักฐานการแชทที่มีคลิปดังกล่าวอะไรดังกล่าวเต็มไปหมดนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับ นะครับก็นี่ครับข่มขู่เหยื่อต่างๆส่งคลิปต่างๆนะครับ ก็ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลสืบกองสืบจังหวัดสืบสวนม่วง30สืบสวนสภ.นาโพเราได้บูรณาการทำงานกันตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นโยบายของผู้การจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อความผาสุกของประชาชนและเหยื่อจากที่เขาถูกคุกคามนะครับและก็เกิดความหวาดกลัวนะครับจนจะก่อ สภาพทางจิตใจย่ำแย่นะครับซึ่งคลิปดังกล่าวเขาไม่ได้ส่งแค่รายเดียวนะครับส่งไปทุก เฟซที่ เป็นเพื่อนของเหยื่อนะครับนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับข้อความดังกล่าวนะครับนี่ฮะนี่อย่างผมเปิดเฟซคนอื่นนะครับผมขอเอากล้องไกลๆนะครับ ก็เต็มไปหมดไปด้วยทั้งคลิปทั้งข้อความข่มขู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นคลิปอยู่เนาะ แต่ไม่ต้องให้เห็นชื่อเฟซนะฮะ นะครับ ก็นี่นะครับเพื่อให้ยืนยันว่าตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จับกุมตัวถูกต้องนะครับจับกุมตามกระบวนการปวิอาญาคือจับกุมตามหมายจับผู้หาตัวบุคคลตามหมายจับและหลังจากการจับกุม พบหลักฐานที่ชัดเจน แม่นว่าน้องละ
ครับผม
ยืนยันเนาะโอเคนะครับก็ต่อจากนี้ไปฝากไปเตือนไปยังพวกมิจฉาชีพแก๊งลักษณะนี้ทั้งหลายว่า ตอนนี้หากมึงยังมีพฤติการดังกล่าวอยู่เลิกได้เลิกซะสงสารชาวบ้านสงสารเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์สงสารสาวๆนะครับเพียงเพื่อจะหลอกให้เขาถ่ายคลิปแล้วหลอกว่าให้เอาว่าจะโอนตังค์ให้เขาและได้คลิปมาก็ข่มขู่ประจานเพื่อจะแลกเอาตังค์เขาเลิกได้เลิกซะเพราะวันหนึ่งนะครับ มึงอัดเกมก็ได้อย่าลืมนะครับว่าตำรวจไทยเก่งนะครับตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ครับก็ขอเป็นอุทาหรณ์สอนไปยังเยาวชนวัยรุ่นและฝากเตือนไปยังผู้ปกครองทุกท่านฝากดูบุตรหลานของท่านให้ดีบุตรหลานสาวๆให้ดีหากมีลักษณะ Facebook ที่ แปลกหน้าไม่ใช่เพื่อนนะครับติดต่อมา
แม่ผมโทรมา
ไม่ใช่ตัว ก็อย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดอย่าไป แก้ผ้าหรือไปถ่ายคลิปอะไรส่งไปให้โดยเด็ดขาดนะครับก็ฝากเตือนนะครับด้วยความหวังดีและปรารถนาดีจากตำรวจไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็ขอให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ต่อ วัยรุ่นสาวๆหลายๆคนและก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับใช้สติในการเล่นโซเชียลนะครับอ่ะยังไงก็ห้องโตกับอายเส้นทางขนานกันน้องๆเนาะมันเป็นหน้าที่นะเดี๋ยวก็แจ้งสิทธิ์ทุกอย่างตามที่โตที่ต้องการว่าสิทธิ์พบทนายหรือติดต่อแบบใดยังไงเนาะเดี๋ยวหิวเขาไอ้ซื้อเขาให้กินซื้อน้ำให้กินนะน้องเด้อ
ไปยัง
โอเคครับตามนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ